ไอ้นี้นะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลือกเขามาแล้วไง ได้ยัง สวัสดีค่ะ อาคิส พาทำค่ะ อาคิสพามากิน ไข่นกกระทาเสียบไม้ เดี๋ยวดูไข่นกกระทาเสียบไม้เร็ว เห็นไหมพ่อค้า ไข่นกกระทาเสียบไม้ มันใกล้ๆสิ เดินมาใกล้ๆ ไข่นกกระทาเสียบไม้เนี่ยหากินได้ที่วัดจุฬามณีนะคะ จุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มาเดิน อันนี้มันเป็น งาน <laughs> เมคนะคะ กว่าจะทำได้แต่ละอันเนาะ กว่าจะได้แต่ละไม้มาละยี่สิบบาทนะ มาละยี่สิบบาท อ่ะเดี๋ยวลองดู อันนี้ อันนี้เราจองคิวไว้นานแล้ว แล้วเดี๋ยวถึงคิวเราแล้วแหละ เพราะว่าของดีก็ต้อง จองคิว นี่ บักไปหมดแล้ว
เราสามไม้ค่ะ กุ้งยำสาหร่ายแล้วก็ปูอัด
ใช่
เออ ยังเลยค่ะพี่
ฮะ
แป๊บนึงนะคะ เตามันมันย่างมันข้างมันย่างไม่ได้จริง
ได้ได้ เราเดินน้ำมันจะเดิน เจอเหลืออันเดียวพอดี
ของดีต้องรอ <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยเคยเจอใส่ไอ้บนนี้นะพี่นะ
ใช่ ๆ อันนี้มันเป็น
อ่า
เป็นงานที่แบบว่า เออ มันจะรอคิว ของอร่อยต้องรอที่วัดจุฬามณี มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาได้กิน ไข่นกกระทาย่างนะคะ พ่อค้ารูปหล่อแม่ค้าก็สวยนะคะ เดี๋ยวอาคิสกินให้ดูนะว่าอร่อย ว่าจะอร่อย เดี๋ยวอาคิส confirm เราหาดูยากนะงานแบบนี้
หืม ไม่ออกไปนะรถ
มันจะร้อนนะ ว่าไงคะ เฉาก๊วยแก้วเท่าไหร่จ๊ะ เฉาก๊วยอ่ะทางเคสเอาลูกมา เอาเฉาก๊วยแก้วหนึ่ง เฉาก๊วยเฉาก๊วยร้านใกล้ๆกัน วัดจุฬามณี มีแต่ของอร่อยอร่อย ได้แล้วจ้าเฉาก๊วยอร่อยอร่อยเร็วเฉาก๊วยเฉาก๊วยได้เฉาก๊วยแล้ว
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะด้วย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน <laughs> นี่ได้หนึ่งไม้แล้วของเรา ของเราสามไม้ อันนี้เขาเรียกไข่นกกระทา เสียบไม้ จะมีหน้าปูอัด หน้าสาหร่าย หน้าไข่กุ้ง หน้า อะไร หน้าไส้กรอก จริงๆอันนี้มีเจ้าของยังคะ
ค่ะ
มีเจ้าของไหม เดี๋ยวพี่เพิ่มอีกอันหนึ่ง อันนี้แยกถุงต่างหากเดี๋ยวพี่จะกิน
อ๋อค่ะ
มันจะร้อนๆไง อันนั้นมันจะร้อน
ของพี่อันไหนบ้างคะ
นั่นแหละรวมไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแยกเอง เพราะเดี๋ยวของน้องเขารวมไปได้ เพราะว่า
รวมไปได้เลยนะคะ
ใช่ อันที่เย็นเนี่ยแยกต่างหาก
อะไรนะคะ
ไอ้อันที่วางตรงนี้แยกต่างหากเดี๋ยวพี่จะกินเลย
อ๋อค่ะได้ค่ะพี่กินเลยต้องใส่ไม่ไม่ใส่ถุงใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใส่ถุง
ใส่ถุงนะ
เดี๋ยวเราจะกินเลย มันทั้งหมดแปดสิบบาทเนาะ เดี๋ยวพี่จ่ายตังก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอ่อ
เอาพริกไทยเยอะๆ <laughs> ของพี่เอาพริกไทยเยอะๆ
พี่ใส่เยอะๆนะ
ของอันเมื่อกี้
อันนี้จะกินเลยนะคะ
จะกินเลย เดี๋ยวพี่จะกินเลย ชอบพริกไทยเยอะๆ ได้แล้ว อาคิดได้แล้ว
ไม่ต้องอิน
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไม่ต้องอิน
เดี๋ยวเพลิน เดี๋ยวไปรอรับ
ถือให้แม่หน่อย
เดี๋ยวอาทิตย์จะกินนะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน
ให้หนูกินด้วย
อืม
อันนี้ไข่นกกระทา
ได้ได้
หน้าสาหร่าย
อืม
อืมอืม
อื ม
<laughs> น้ำลายแตก
อืม
หลานน้ำลายแตกแล้ว
อืม
ไม่ใช่
อร่อย
ดูดเร็วเย็นแล้วอร่อย
อร่อยมาก คือกว่าเขาจะได้แต่ละไม้เนี่ยมายี่สิบบาทนี่ต้องแบบว่า ต้องยกนิ้วให้เขาเลยนะ
ทอด
เพราะว่าต้องใช้ทั้งสมาธิ ทั้ง คือมันต้องใช้สมาธิเลยแหละ วิธีการทำเนาะ เหมือนงาน handmade อ่ะ อืม
อะไรอ่ะ
อืม อืม
อร่อยเธอไปคายทำไม
นี่น่า
ไม่ใช่มันคิดถึงว่าปูไง
นี่น่า
แล้วมันจะพุ่งเหรอ
<chuckles> คิดถึงใคร
อาปู
หน้าสาหร่าย
ทำไมอะ
กินกินก๋วยเตี๋ยววันนั้นไง
<chuckles>
อืม เสียงดังเข้าไปเลย
เข้าไปในกล้องไง
เข้าไปในกล้อง อืม ไข่นกกระทา เสียบไม้ จริงๆแล้วว่ามีคนใกล้ๆอ่ะอยากกิน แต่ไม่ได้กินเลยหัวเราะ อาทิตย์กินหมด บอกไว้เลยว่ากินหมด
เธออะ
อืม อร่อยมาก
อยากกินแล้วขอแม่เขาดีๆ
อืม อืม
โอ้โห
อาทิตย์
เธอวาวขำอ่ะ
หมดสิ
<chuckles>
อ้าว
เกลี้ยง
อร่อยมากเยี่ยม ฝากเลยร้าน ไข่นกกระทาเสียบไม้นู่นเลย
อืม
อร่อยมากหน้าวัดจุฬามณี ที่จังหวัดสมุทรสงคราม มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ได้กินไข่เสียบไม้ไข่นกกระทาเสียบไม้อร่อยเวอร์ บ๊ายบายฝากติดตามช่องอาคิส พาทำนะคะ
เรื่องราวดีๆเวอร์
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะโชคดีปีใหม่ค่ะ
แล้ว อือฮึ